อัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้วันที่ 4 ตุลาคม 2566 โดยรวมกะฝนฟ้าลดลงเนาะ แต่ยังมีฝนบางแห่งบางพื้นที่ และก็มีพื้นที่สีเหลืองที่กรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นประกาศมา ให้ระมัดระวังเรื่องฝนตกหนักจ้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็ฝากพี่ๆ น้องๆ ทุกท่านกดติดตามให้แหน่เด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย พยากรณ์อากาศภาคอีสานล่าสุดนะจ๊ะ ภาคอีสานจะมีลมแปรปรวนความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่ ได้แก่ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี มาเบิ่งเรดาร์ล่าสุด เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลาง อยู่ที่อำเภอรัตนบุรี จังหวัดหนองคาย เมืองบึงกาฬ อำเภอเมือง โกสุมพิสัย เชียงยืน บรบือ จังหวัดมหาสารคาม เกษตรวิสัย พนมไพร สุวรรณภูมิ โพนทราย หนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด มหาชนะชัย ค้อวัง จังหวัดยโสธร ศิลาลาด จังหวัดศรีสะเกษจ้า เรดาร์ที่ 2 ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่จังหวัดนครพนม และกะ สปป.ลาวจ้า กลุ่มฝนหนักตรวจบ่พ้อ คลิปนี้แอดมินขอโตลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า